จูเนียร์หรือเปล่า อยากจะเคลียร์เลย
อยากเป็นคนยืมเองจริงๆเลยเนี่ย
อ๋
<laughs> ได้ตั้งล้านหนึ่งเนี่ย
อ
เอออ่ะ
ก็คือยืนยันว่าไม่ใช่เรา
รอบนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ผม ไม่เคยยืมเงินใครครับพ่อแม่ยังไม่ยืมเลยฮะเออ
พอเกิดข่าวแบบนี้ขึ้นรู้สึกไงบ้างทีนี้
เพราะว่า
ตลกดีกำลังกำลังกินข้าวอยู่พี่แป๊ะโทรมา จูไปยืมเงินใคร
อ่า
ยืมเงินแจ็คกี้ตอนไหนแบบ <laughs> อะไรครับเนี่ย
เออ
ไปยืมเงินตอนไหนเออ
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่แน่นอนไม่ใช่แน่นอน
แล้วคิดรู้สึกไงบ้างคนโยงมาว่าเป็นเรา
ก็ อาจจะเพราะเคยมีข่าวกับพี่แจ็คกี้ตอนนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยโยงกันไปได้ละมั้ง ซึ่งก็
จริงๆจริงๆข่าวนี้เรารู้สึกว่ามันทำให้เราเสียชื่อไหมเพราะเออโอเคอาจจะยังไม่จริงหรอกอาจจะยังไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยแต่คนก็แบบเข้าใจไปแล้ว
ไม่ใช่ นะครับ เอานี้ผมผมอะไม่ค่อยเข้าโซเชียลเนาะผมก็เลยไม่ค่อยรู้ว่า มีคนเขาด่าผมจริงจังขนาดไหนหรือเปล่านะอันนี้ก็ยังไม่เห็นนะทุกวันนี้ได้ยินแต่แค่ฟังมาว่าเออมีคนพูดถึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ซึ่งก็ไม่เป็นไรผมไม่เห็น
ก็คือยืนยันว่าไม่เคยยืมแจ็คกี้เลย
ไม่เคยยืมเดี๋ยวโทรหาเลยไหม
อ้า
อ
เอาเคลียร์เลย
ใช่ใช่ผมไหมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
่า
อ่า
เออไม่ใช่ไม่ใช่
อืมเคลียร์ได้ตรงนี้
เคลียร์ได้เคลียร์ตรงนี้เลยครับ
ไม่มีโอกาสได้คุยกับเขาเลย
ได้มีโอกาสได้คุยกับแจ็คกี้ไหม
ยังไม่ได้เจอเลยครับ มีเจอล่าสุดตอนไป โปรโมทที่ ที่รายการข่าวเขาอะสาม
อืม
เออ
มีแพลนจะคุยไหมเพราะว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเลยถามด้วยความห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เกินเรื่องขึ้น
plan จะคุยไหมก็
หรือว่าถามตรง
ไม่รู้ไม่ไม่รู้ไม่รู้สึกจำเป็นต้องต้องแบบ
เคลียร์ขนาดนั้น
ต้องเคลียร์ขนาดนั้นน่ะ แต่ถ้าเจอก็คุยกับเออก็ถามแหละคงเป็นตลกตลกไปแหละมั้งผมว่านะ
แสดงว่าตัวเราก็ไม่ได้เครียดกับข่าวนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้เครียดเลย คิดว่าคิดว่าอ่าเอ่อคนน่าจะเข้าใจกันผิด แล้วก็คนที่รู้จักเราดีอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้แหละว่าไม่ใช่ผมแน่นอน
หรืออยากให้แจ็คกี้แบบเฉลยไหมว่าเออไม่ใช่จูเนียร์นะปกป้องเราซะจะได้จบจบจะได้พ้น
เออ เราก็จะได้อยู่ จะได้รอด
ข่าวลบไปซะอะไรแบบ
ว่าไม่ใช่เรา
ไม่ใช่เรา
โทรเลยไหม
อ้า
อ๋อ
ได้
เอา
ได้
ไหมล่ะ
ไหมเอาไหม
นะได้นะ
ได้ไหมล่ะ
ลองไหม
ได้นะ
เออ
โทรเลยไหมบอกแจ็คกี้
ลองวิดีโอคอล
โอ้ย
เออเอาเอาเอา
สิ
มิติใหม่การมิติใหม่การแก้ข่าว
มิติมากเลยอ่ะ
เรียกข่าวนะใหม่นะอ่ะ แล้วเขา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 
เคลียร์ชัดๆเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนเผื่อเผื่อไม่สะดวก
เออ
ถามก่อนถามก่อน
เผื่อไม่สะดวก
แล้วบอกสื่ออยู่ กองทัพสื่ออยู่
ใช่
รับภาคภูมิ
มิติ มิติใหม่การแก้ข่าว
วิดีโอคอลนะ
ตอนนี้ผมอยู่สัมภาษณ์อยู่อะ
สุพรรณหงส์
วิดีโอคอลปะล่ะ
เออ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้หรอโอเค
อ่าอ่าขอขอเปิด
แจ็คกี้ฝาก
ขอเสียงยืนยันขอเสียงยืนยัน
ลำโพงเปิดลำโพงเปิดลำโพง
แจ็คกี้
แจ็คกี้ยืนยันหน่อยว่าใช่จูเนียร์ไหมคนที่
ยืนยัน
ใช่ผมไหมที่ยืมตังค์พี่อ่ะ
ยืมตังค์อ่ะ
โอ๊ยอย่าหัวสิลูก
ใช่
โอ้ย
อ่า ไม่ใช่นะ ฮะ
แล้ว
มีมีคนคนคนใบ้ไปเป็นจูเนียร์แจ็คกี้
เออมีคนบอกเป็นผมอ่ะ โอเค
แล้วจูเนียร์เขาเคยยืมอะไรไหมอ่ะแจ็คกี้
เออ
เออ
เราเคยให้อะไรจูเนียร์ไหม
เคย
ไม่เคย
เออ
อ๋อ
อ๋อแค่นั้น
เรียนหมาล่า
โอเค
โอเคขอบคุณแจ็คกี้ค่
เคลียร์ข่าว
โอเคแก้ข่าวเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วนะ
ะ เคลียร์แล้วนะ
ขอบคุณขอบคุณพี่แจ็คกี้
เออเคลียร์
เดี๋ยว
จบ
มิติใหม่เวอร์
มิติมิติ
บ๊ายบายครับ
ไม่สุด
เออมิติใหม่มาก
มิติใหม่มากเลย
แสดงว่าข่าวเนี่ยผู้จัดการส่วนตัวเรารู้ก่อนถูกไหมถึงได้โทรหาเรา
เรารู้เออ
ใช่โทรหา
เขาเครียดไหมผู้จัดการส่วนตัวเรา
เขาเขาทำเสียงเขาดูเครียดเหมือนกันนะแบบผมแบบโอ้ยืมตังค์แจ็คกี้มาตอนไหน
เออ อ๋อ
ผมก็ตอนไหนครับเนี่ย
แสดงว่าเขาเป็นคนดูแลภาพลักษณ์เราดีแหละเขาเครียดขนาดนั้นถูกไหมคะ
เขาเครียดเพราะว่าเพราะว่าเขาคงมีปัญหาเรื่องเงินทองกับเพื่อนเขาบ่อยอะไรอย่างเงี้ยผมว่านะ
เตือนอะไรหน่อยไหมเตือนแจ็กกี้อะไรหน่อยไหมเตือน
อะไรฮะ
ปัญหาเรื่องอะไรเออ
อะไรแจ็กกี้หน่อยไหมเรื่องเงินเงินทองทองห้ามให้ใครอะไร
เออเรื่องเงินเงินทองทองผมว่าแจ็คกี้ควรจะไว้เลือกไว้ใจคนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าจำนวนเงินมันเยอะก็ทำสัญญงสัญญาไปซะ
อ๋อ อ่า
เอออาจจะดีกว่าครับ
เหมือนมีสปอ
อันนี้สบายใจขึ้นแล้วเนาะ
เคลียร์เนาะ
ทุกคนสบายใจขึ้นแล้วเนาะ
ๆแรงมาก
ใช่
ชาวเน็ตไงชาวเน็ตโอเคครับ
เอ
โอเคคร
อ
ชาวเน็ตันะโอเค
บ
เฮ้ยอัปเดตหัวใจหน่อยสิ
เอออัปเดตหัวใจ
เดี๋ยวใจเหรอ
มีแฟนยัง
หน่อย
เออมีแฟนยัง
ไม่มีไม่มีเลยครับไม่มีไม่มีความใกล้เคียงเรียกว่าแฟนเลย
มีแฟนยัง
ทำไมล่ะ
ทำไมอ่ะทำไมโสด
ก็ วันๆไม่ค่อยเจอใครอ่ะผมถ้าไม่ได้ทำงานก็ไม่ได้ออกไปไหนถ้าไม่ได้ไปเตะบอลก็ไม่ได้ออกไปไหนหรือว่า วันผมก็วนเวียนอยู่กับงานกับเตะบอลดูบอลแค่นี้เลยจริงๆก็ไม่ได้เจอใครอ่ะ
ไม่ใช่ผู้จัดการส่วนตัวไม่ให้มีใช่ไหม
เออใช่ไหม
เขาเขาอยากให้มีเหมือนกันนะ
อ้าวเหรอ
มีแบบเอ้ยไปจีบคนนู้นสิคนนี้สิอะไรเงี้ยผมก็แบบ
อ้าวจริง
ใช่เหรอมันได้เหรอ
ผู้จัดการอยากให้มีแฟนเชียร์ให้จีบคนนั้นคนนี้ด้วย
เออ เขาอยากให้มีแฟน ใช่หลังๆเขาเริ่มรำคาญผมเขากลัวเขากลัวผมเป็นซึมเศร้าเลยครับ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อแต่เราก็คือยังโสด
ยังโสดยังโสด
ไม่ไม่เหงาอะคะ
ไม่เหงาเลยครับอยู่คนเดียวได้ดีมาก
อันนี้โสดนานหรือยัง
โสดมานานแล้วครับเอา
ละกี่ปี
กี่ปี
เลิกกับแฟนคนล่าสุดก็น่าจะสี่ห้าปีแล้ว
โอ้
ห้าปี
โอ้ก็นานอยู่น
นานอยู่
นานอยู่
ะ
นะ
นะเธอเนี่ย
เออเปิดใจได้แล้วไหมอ่ะ
เออ
อะไรนะฮะ
ต้อง
เออไม่
ไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดแค่ไม่เจอใครเลย
ไม่มีใครทักมาเลยเหรอเธอดีโอดีเอ็ม
ไม่มีไม่มี
หรือว่าไม่ได้เปิด ดี เอ็ม หรือเปล่า
เออเราไม่ได้เปิด ดี เอ็ม ดูไหม
เอาเอาโซเชียล อาจจะไม่ได้
ไม่เล่นเลย
อาจจะยังนะ
แล้วคนนั้นต้อง
ไม่ค่อยได้เข้าไม่ค่อยได้เข้าแต่ว่าคิดว่าคงไม่มี
แล้ว
ปกติ
คนนั้นต้องเป็นคนที่
สเปคต้องแบบ
เออสเปค
ผ่านไปในชีวิตประจำวันของเราตลอด
สเปค
ก็ไม่ไม่ได้รู้แบบไม่ไม่รู้ว่าต้องยังไงถึงจะมีแฟนได้อะคิดไม่ออกเหมือนกันอะไร
อ่า
สเปคเราสูงหรือ
อ้าวปกปกติ
สเปคต้องเป็นคน
เปล่า
ก็เรื่อง
ปกติ
ยังไง
มากนิดนึงเหมือนกัน
ปกติอ้าวอย่างแฟนเราที่เคยแบบที่เคยมีแฟนมานะปกติไปเราไปปิ๊งเขาก่อนไปจีบเขาก่อนอะไรแบบนี้
เอ่ออ๋อมองกล้องอื่นด้วยบ้าง
ใช่
อ๋อ
ก็เอ่อปกติ
เพราะเมื่อกี้เห็นบอกว่าไม่รู้จะไปเจอไปรักกันยังไงอะไรอย่างนี้
แล้วเจอใครไงเออ
อ่าก็ ก็เป็นคนที่เราเคยเจอมาก่อนแล้วอะไรเงี้ยค่อยไปจีบแล้วก็เราก็ไม่ได้จีบเองเราก็ใช้เพื่อนเข้าไปจีบอีกที
อ๋อ
คนไม่ค่อยกล้า
แสดงว่าถ้าเกิดจะมีแฟนก็จะต้องผ่านเพื่อนอีกแล้วเป็นเพื่อนเป็น
ให้เพื่อนช่วย
เพื่อนช่วย
ก็จะ เอ่ อเป็นคนไม่ค่อยกล้า ไม่ค่อยกล้าเข้าไปจีบใครเออมากกว่า
ขี้อายเหรอขี้อาย
ขี้อายขี้อายจะดูแบบเกรียนๆอย่างเงี้ยแต่จริง ๆ แล้วเรื่องเรื่องผู้หญิงขี้อายมาก
แล้วถ้ามีคนมาจีบทำตัวจะทำตัวยังไง
เอ่อถ้ามีคนมาจีบก็ก็ตอบไม่ได้อีกก็ต้องดูอีกว่าเราชอบไหม
เรา
แต่ว่า
อ่า
เราเลือก
ถ้าเกิด
แล้วเราชอบแบบไหน
ง่าย
ถ้าเกิดมีสาวๆมาจีบเราก็ไม่ติดใช่ไหม
ล่ะ
ไม่ติดไม่ติด
แล้วเข้ามาจีบก่อน
ติดถ้าเขามาจีบก่อน
เออ
อ่าใช่ครับถ้าชอบนะครับ
อ่ะเอางั้นไปเช็ค ดี เอ็ม เช็ค ดีเอ็มก่อน
เออต้องเช็คดี
เออเดี๋ยวไปดี
เอ็มนะคะ
เอ็มนะ
เช็ค ดี เอ็ม ครับผม
ครับผม
เผื่อจะมีดาราดันดา influ จีบ
จะพยายามเข้าไปเช็คบ้างครับ
เอ
เออ
อยู่
อ
เออ influ เน็ตไอดอลอะไร
อ่ะเดี๋ยวทักก่อนเดี๋ยวจะได้เปิด เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เดี๋ยวให้พี่คนนั้นทักไป
เออไปแล้ว
โอเคขอบคุณค่ะ
อ่าโอเคขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เนียคร
เดี๋ยว insert นิด
ไม่ต้องมองกล้องอื่นเลยั
บ
นึงนะคะเนี่ย
ขอโทษด้วยครับ
insert นิดนึงนะ
เดี๋ยว insert ถ่ายรูป